พี่อ๋อมแอ๋มกับน้องอุ๋งอิ๋งเปลี่ยนไปครับพี่น้อง เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปจังไดมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนพี่น้อง มื้อวานนี้วันที่ 5 สิงหาคม น้องมาโพสต์ว่าจังสี่ครับพี่น้องอ่ะ แต่แดนสวยมากสวยมาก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 กอไก่ล้านตัว บางคนคอมเมนต์ว่าสิผมเอามาอ่านข่าวลงเนาะบางคนมาคอมเมนต์ว่าเหมือนดาราหนังจีนเหมือนสาวจีนว่าสั่นเออเบิ่งไปเบิ่งมาคืออีหลี สวยเนาะผมมากน้องอุ๋งอิ๋งในลุคนี่มากๆเลยอ่ะ คือสวยแบบ สวยมากสวยแล้วก็น่ารักด้วยผมมักทรงผมแหม ทรงผมมาจุกตรงนี้อ่ะ แล้วก็มีปอยลงมานี่เหลือมีถักเปียตรงนี้แล้วก็ยังมีมาดึงได้ด้วยนะข้างหลังก็เป็นปล่อยแล้วก็ม้วนรอน ใดๆคือ สวย สวยเหมือนสาวจีนสวยเหมือนสาวซามูไร สวย ใส่เข้ามาสวยเปลืองมากมื้อนี้สวยอีหลีเอางามกับว่างาม นี่ลุคที่สองน้องมาในลุคนี้นี่ลุคนี้ก็สวยก็หวานขึ้น แต่คือลุคนี้คือมันจึ้งอ่ะ เบิ้งแหมพี่น้อง เอา คืองามแบบว่าคือสวยขึ้นซุมือแท้งามขึ้นซุมือซุมือมือว่านนี่ ไก่เห็นนี่ลุคนี่ก็โอ้ยสวยหวานแบบ หวานแบบ พี่น้อง หวานหมดขึ้นแหม พูน่ะ โอ้ย สวยมาก พัฒนาการความสวยเนาะพี่น้องเนาะสวยวันสวยขึ้น สวยขึ้นทุกมือแล้วมือก่อนหน้านี้เบิงผมจะพาไปเบิงเด้อส่องเลย ส่องความสวยเลยว่าเปลี่ยนไปขนาดใด เปลี่ยนไปคือแต่ความน่ารักยังเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนไปคือความสามารถเก่งขึ้น 2 งามขึ้นซุมือพี่น้องครับขนาดบ่ได้เฮ็ดหยังเด้สวยขึ้นด้วยแบบว่าธรรมชาติ สวยสวย ลุคนี้น้องสวยแป๊บนึงนะผมสิเลื่อนหาให้เบิง นี่ลุคนี้ก็ได้นะ น่ารักนะครับ งามบอ งาม สวยมาก แล้วอีกคนหนึ่ง ที่จะเว้าถึงก็คือนางเอกอ๋อมแอ๋มละไมแสงทองนะครับอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงมาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตส่องเฟซก่อน ส่องเฟซอ๋อมแอ๋มกันเด้อ จ๊ะเอ๋ น้องอ๋อมแอ๋มต้องบอกก่อนเลยว่าอ๋อมแอ๋มเนี่ยเฮาบ่ได้เห็นอ๋อมแอ๋มมาสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าน้องอ๋อมแอ๋มก็คือไปทำสวยทำสวยเพิ่มอัพสวยอะไรอย่างนี้ แล้วน้องก็ประกาศอยู่ว่าน้องจะมาขึ้นมินิคอนเสิร์ตวันที่ 5 ก็คือเมื่อวานนี้ แต่ก่อนขึ้นมินิคอนเสิร์ต เฮาเห็นน้องปรากฏกายอยู่แบบว่ามืองานแห่อันนี้แหม แห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องครับผม นี่ พูดนะ คอยว่าแม่นางฟ้า สวยสวยขึ้นเนาะ สวยขึ้นหวานขึ้น เบิ่งทรงจมูกคือเฮ็ดให้หน้าน้องหวานขึ้นเลย แล้วหน้าดูเด็กลงนะ หน้าดูเด็กลง หุ่นก็ดีขึ้น อันนี้คือเขาเอิ่นว่าพัฒนาการความสวย มือแรกที่เห็นอ๋อมแอ๋ม มาขึ้นเวทีสาวน้อยมือแรกเนาะน้องก็อาจจะแบบว่าหุ่นยังบ่เข้าที่อาจจะอวบๆอยู่นิดนึง แต่ว่ามือนี้น้องทำได้ น้องลดเอวตัวเองลงมาเหลือ 23 พี่น้องคิดว่าเอว 23 นี่สิซ้ำใดเอาผมนี่ 30 กว่ายังซ้ำนี่เอว 23 เนี่ย นี่ ซ้ำแบบน้อยๆแหม คือทำไมเก่งจังเลยยังขึ้นรถได้ แล้วหุ่นก็คือสวยพอลดลงมาแล้ว คือกำลังสวยกำลังพอดี เท่านี้กำลังสวย แล้วลาน้องอ่ะน้องไปคือไปอันนี้มาใหม่หน่อยนึงเนาะไปคุณหมอแก้ไขให้มันก็คือสวยขึ้นหวานขึ้น แต่ว่าหมอเก่งอีหลียอมรับว่าหมอเก่ง แต่ว่าพื้นฐานน้องดีอยู่แล้ว ฐานหน้าน้องพื้นฐานน้องดีอยู่แล้ว พอไปแต่งนิดแต่งหน่อยก็คือสวยสมบูรณ์แบบก็คือน้องรับบทเป็นนางเอกหมอลำแหม เพราะฉะนั้นก็คือต้องสวยพุ่งออกมา ก็คือสวยสง่ามาสันทอพี่น้องเนาะแต่อย่างอุ๋งอิ๋งอ่ะอุ๋งอิ๋งคือยังเด็กอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำเพราะอุ๋งอิ๋งก็สวยธรรมชาติอยู่แล้วแฟนคลับรักน้องที่ตรงนี้อยู่แล้ว แต่ว่าอ๋อมแอ๋มกับว่าแต่ว่ามาเปรียบเทียบกันนะว่าคนนึงทำไม่ทำแต่อ๋อมแอ๋มคือไม่ทำก็สวยทำออกมาก็คือสวยขึ้น สวย แล้วมือขึ้นนี่เอายังบ่เว้าฮอดเลยคนสวยมือนี้ใส่คำว่าสวยแต่เปลืองมากๆพี่น้อง ยังบ่ทันได้เว้าฮอดว่า พ่ออ๋อมแอ๋ม นางเอกอ๋อมแอ๋มเนี่ยกลับมาคือขึ้นมินิคอนเสิร์ตครั้งแรก กลับมาทำงานครั้งแรกน้องขึ้นมินิคอนเสิร์ตครั้งแรก มาได้ลุคนี่แหม ทำเอาแฟนคลับแฟนเพลงเซอร์ไพรส์มาก ป๊าดพี่น้อง เห็นบอแฟนคลับมักสิบอกว่าอ๋อมแอ๋มคือมีแต่ใส่กระโปรงยาวบ่ใส่กระโปรงสั้นนี่ เป็นจังใด อุ้ยสวยเนาะพอหุ่นน้องหุ่นดีแล้วน้องมาใส่อย่างนี้แล้วมันแบบ หุ่นดีขาสวยแขนสวยผิวดีแหมหน้าหวานแหม สวยเนาะลูกนี้เนาะ ใส่มงกุฎเข้าไปแล้วครับว่าเป็นหน้างามพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นบรรดาสาวๆนะครับผมศิลปินของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องมีแต่คนงามๆ ป้าแต่ว่าสุดอ๋อมแอ๋มแหม สุดเธอคือโดดออกมาเลยแหมคือพุ่งอ่ะ เออสีนี้สวยเนาะอ๋อมแอ๋มใส่สีนี้แล้วสวยนะอ๋อมแอ๋ม แอบเห็นแบบว่าเหมือนมีคลิปนี่ไงตอนบอสโจเอามาลงขออนุญาตเปิดให้ดูนะ นี่ นางเอกสวยเสียงดีฟ้อนงามวสันครับ สวยอีหลีเสียงก็ดีอีหลี นี่เพื่อนขึ้นมินิคอนเสิร์ตนะครับ มินิคอนเสิร์ตงานแรกเนาะ อันนี้เหมือนเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งไหมไม่ใช่ชุดสีเขียวเมื่อกี้แต่ชุดสีเขียวก็งามเด้แต่ชุดนี้เราก็เห็นอ๋อมแอ๋มใส่ประมาณนี้ปกตินะปกติน้องก็ใส่ประมาณนี้แต่เมื่อกี้สีเขียวน่ะคือเซอร์ไพรส์แหม เซอร์ไพรส์อีหลี นี่ บ่มีเสียงเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตปิดไว้ เป็นจังใดครับนี่ล่ะคือเขาเอิ่นว่าพัฒนาการของความสวยของทั้งสองคนอุ๋งอิ๋งกับสวยวันสวยขึ้นเหมือนน้องแบบเหมือนน้องโตเป็นสาวมามะเป็นสาวเต็มตัวแล้วไหมกำลังก้าวเข้าสู่อายุ18ปีเนี่ยกำลังเป็นสาวแหม แล้วก็คือ น้องงามขึ้น สวยแบบว่า สวยด้วยธรรมชาติสวยขึ้นน่ะก็สวยขึ้นงามขึ้นแล้วช่างแต่งหน้าคือแต่ละมืออ่ะเหมือนน้องกับเปลี่ยนช่างแต่งหน้าช่วงนี้เนาะเปลี่ยนช่างแต่งหน้าไป เรื่อยๆแล้วที่นี่กะ ช่างบางคนกะ ก็คือแต่งออกมาแบบว่าเซอร์ไพรส์มากแต่ช่างทุกคนที่แต่งหน้าให้อุ๋งอิ๋งคือแต่งหน้าสวยหมดเลยนะแต่บางวันเราก็ลุ้นไงว่าเอ๊ะช่างคนนี้แต่งก็จะเป็นยังไงแต่บางทีช่างคนเดิมแต่งเขาก็อาจจะเปลี่ยนลุคให้น้องบ้างเราก็โอเคเซอร์ไพรส์สวยคือมันเป็นลุคที่ไม่เคยเห็นอย่างเช่นลุคล่าสุดคือลุคเมื่อวานเนี่ยเป็นลุคที่เฮาบ่เคยเห็นลุคมัดแกะมัดหยังสิแหมคือเฮาบ่เห็นแบบนี้มาแบบบ่เคยเห็นพอมาเห็นแล้วมันเซอร์ไพรส์แหมก็ยอมชื่นชมช่างอีหลีช่างที่ออกแบบว่าออกแบบลุคให้น้องอ่ะแต่ละวันอ่ะคือเก่งมากๆเลยครับผมแล้วอ๋อมแอ๋มเมื่อวานกับขอชมอ๋อมแอ๋มนี่ล่ะอ๋อมแอ๋มในชุดนี้คือสวยมากๆสวยแล้วคือน้องไปเฮ็ด อันนี้มาเฮ็ดหน้ามาใหม่เนาะไปทำมาเสริมเติมแต่งมาคือสวยมากพี่น้องเฮ็ดแล้วงามปะนี่ผู้ใดเขาก็เฮ็ดครับ ยุคทุกมื้อนี่คือการทำสวยทำศัลยกรรมนี่คือ มันบ่แม่นเรื่องที่ต้องมาปกปิดแล้วเด้พี่น้องดาราดังๆเขาก็เฮ็ดกัน ศิลปินนักร้องผู้ทรงผู้ชายเขาก็เฮ็ดกัน อันนี้นักร้องผู้หญิงเป็นถึงนางเอกหมอลำเพิ่นสิเฮ็ดก็บ่ได้แปลกเนาะพี่น้องเนาะทำแล้วสวยขึ้นทำแล้วให้ตัวเองมั่นใจขึ้นเฮ็ดได้อยู่แล้วพี่น้องเนาะโอเค มื้อนี้ก็เอาสองศิลปินนางเอกสาวของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาฝากกันครับพี่น้องพัฒนาการความสวยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยังไงเปลี่ยนไปคือสวยขึ้นเก่งขึ้น มีความเขาเรียกว่า มีประสบการณ์เพิ่มขึ้นอีก ยิ่งอยู่ไปยิ่งเก่ง ยิ่งอยู่ไปยิ่งสวยพ่อเชื่อโลดว่าเปิดฤดูกาลมาฤดูกาลหน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ฉากใหม่เอยสุดใหม่เอยอหย่างเอยไฟแสงสีมาเพิ่มอีกปุ๊บ รับรองว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง สีมีดาวเพิ่มขึ้นอีกมากมาย แต่ดาวดวงเดิมก็ยังเจิดจรัสประกายอยู่ทั้งสองดวงไม่ว่าจะเป็นอ๋อมแอ๋มอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับผม อ่ะอย่าลืมนะครับผมแม่ผู้ใดมาคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้บ่าวโจ้ดีไซน์เด้อครับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ